นี่คือการถ่าย 4K 30 frame per second กล้องหน้าของตัว Galaxy Fold 1 นะครับ คราวที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากันสั่นมันทำได้ไม่ค่อยดี แต่ว่าดูว่ารอบนี้เนี่ยมันทำดีขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งขึ้นวิ่งไปครับ และเดี๋ยวไปเทียบกับตัวไฟล์ Full HD นี้ถ่ายด้วยไฟล์ Full HD 30 frame per second นะครับ ดูว่ากันสั่นเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเจ้าตัว 4K หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเดินให้ดูว่าลองวิ่งให้ดูดีกว่าว่ากันสั่นเนี่ยมันทำได้ดีกว่าเจ้าตัว 4K หรือเปล่า นี่คือการถ่าย 4K กล้องหลังนะครับของตัว Fold 1 นะครับ ก็ลองดูว่าตอนนี้เนี่ยกันสั่นเป็นยังไงบ้างถ่ายด้วย 4K 30 frame per second นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะลองวิ่งให้ดู แล้วเดี๋ยวไปดูไฟล์ Full HD นี่เป็นไฟล์ Full HD 30 frame per second นะครับ ดูว่ากันสั่นเนี่ยมันทำดีขึ้นกว่าเจ้าตัว Full HD กว่าเจ้าตัว 4K หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองวิ่งให้ดูด้วย